ก็วันนี้แล้วนะครับที่จะชี้ชะตาเพชรมณี ซีพีเอฟ ที่ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าป้องกันแชมป์โลกในรุ่น 108 ปอนด์ของ WBC กับทางด้านอดีตคู่ปรับเก่าก็คือทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลสการชกวันนี้ก็น่าจะเริ่มประมาณช่วงประมาณ 10 โมงเนาะตามเวลาในประเทศไทยอันนี้ก็คือที่เขาอัปเดตมาล่าสุด ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องพักยก 24 @PY24 พูดถึง การชกของคู่นี้ไฟท์ที่แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเราเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเฉียดฉิวเรียกได้ว่ามีดราม่าถล่มได้ว่า เราโกงเขาอะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้ามองกันให้ลึกๆเราก็สู้เขาได้ ในระดับหนึ่งแล้วก็สู้ได้ดีแหละแล้วก็สุดท้ายเราก็เป็นฝ่ายชนะถึงแม้ว่าช่วงยกหลังๆตั้งแต่ยก10เป็นต้นไปเราจะค่อนข้างโดนเยอะแต่ว่าช่วงต้นๆเนี่ยเราก็สู้ได้ดีทีเดียวมาพูดถึงสถิติการชกแล้วก็ส่วนสูงช่วงชกกันสักหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้ก็ สถิติการชกปัญญาหรือว่าเพชรมณีเนี่ยชกมาชนะ44แพ้2ส่วนทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลสเนี่ยชนะมา27แพ้3แล้วก็เสมอ1เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะน็อกเนี่ยปัญญาของเราหมัดก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายเนาะก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะน็อกอยู่ที่ 61% ในขณะที่ทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลสเนี่ยอยู่ที่ 70% อายุ เพชรมณีของเราฝ่าย4และคาร์ลอส คานิซาเลสฝ่าย2ส่วนสูง เพชรมณีสูง158คาร์ลอส คานิซาเลสสูง160ก็ ต่างกันอยู่เพียงแค่2เซนติเมตรในเรื่องของช่วงชก เพชรมณี162คาร์ลอส คานิซาเลส164ก็ต่างกันไม่มากต่างกันแค่2เซนส่วนทั้งคู่เป็นมวยถนัดขวาเนาะก็พูดถึงอ่ะก็แน่นอนว่า ไฟเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นแชมป์โลกแต่ว่าด้วยอัตราต่อรองที่เขา ทางด้านคาร์ลอส คานิซาเลสเป็นต่อเราอยู่ประมาณ 2-1 เนาะอันนี้ก็คือราคาต่อรอง ในเว็บพนันที่เขาระบุออกมารวมไปถึงสื่อต่างชาติหลายสำนักเนี่ยต่างก็มองเป็นเสียงเดียวกันว่าคาร์ลอส คานิซาเลสไฟนี้น่าจะชนะนักชกไทยแน่ก็เหตุผลก็อย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปแหละก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สถานที่ชก สภาพร่างกายเสียงชงเสียงเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีผลหมดไม่มากก็น้อยก็ต้องดูว่าทางด้านเพชรมณีของเราเนี่ย จะควบคุมสติรวมไปถึงเกมการชกบนเวทีแล้วก็ การแก้เกมจากข้างล่าง ขึ้นไปชกบนเวทีเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยของเราเพชรมณี ซีพีเอฟ ป้องกันแชมป์โลกในรุ่น 108 ปอนด์ของ WBC ให้ได้แล้วกันก็เชื่อว่า เกมการชกก็คงจะไม่ขาดสักทีเดียวนะอย่างน้อยเราก็น่าจะสู้ได้หลายยกแต่ว่าจะเอาชนะเขาได้หรือไม่นั้นอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ ฝีมือแล้วก็บุญภาวาสนาส่งก็เชื่อว่าอะไรๆมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะก็อย่างไฟเคนชิโร่เทเรจิกับทางด้าน กับนักชกอเมริกาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาทุกท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะก่อนชกก็ ทางด้านเคนชิโร่เป็นต่ออยู่ราวๆ 5-1 นะแต่สุดท้ายก็ ทางด้าน ผู้ท้าชิงก็เป็นฝ่ายพลิกเอาชนะคะแนนมาได้แถมยังโดนนับก่อนด้วยก็ไม่คิดว่าเกมจะจบแบบนั้นก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าไฟนี้เพชรมณีจะค่อนข้างเป็นรองใครก็ต่างมองว่าเป็นรองแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันหากว่าเราเตรียมตัวดีแล้วก็แก้เกมดีไม่ตกใจบนเวทีมากก็เชื่อว่าเราอาจจะได้ลุ้นอยู่ครับ